ค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆสู่ห้องเรียนครูหน่อยนะคะ ในรายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกับคุณครูหน่อยแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ สำหรับในวันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนกันก็คือ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม ในชื่อเรื่องว่า วัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเอง เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่า สัตว์แต่ละชนิดนั้นมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ระหว่างการเจริญเติบโตอย่างไรบ้าง วันนี้ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ครูมีคำถามให้เด็กๆนะคะ ลองช่วยคุณครูหาคำตอบกันหน่อยนะคะว่า วัฏจักรชีวิตสัตว์คืออะไร เด็กๆยังไม่ต้องตอบคุณครูตอนนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปพร้อมกัน หลังจากที่เรียนจบแล้ว เด็กๆค่อยมาตอบคำถามแม่ครูก็ได้ค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ครูมีตัวอย่างสัตว์มาให้นักเรียนดู เด็กๆลองทายซิว่าสัตว์ชนิดนี้น่าจะเป็นอะไร เด็กๆบางคนอาจจะสังเกตเห็นแล้วว่าคุณครูเขียนแม่ไก่ไว้ที่ด้านขวามือใช่ไหมคะ ดังนั้นสัตว์วันนี้ที่แม่ครูจะพาให้นักเรียนสังเกตก็คือ ไก่นั่นเอง มาดูค่ะ เริ่มจาก แม่ไก่ออกไข่ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นไข่ก็จะถูกฟักเป็นตัวอ่อน หรือที่เราเรียกว่าลูกเจี๊ยบนั่นเอง ลูกเจี๊ยบก็จะค่อยๆเจริญเติบโตไปเป็นอะไรนะคะเด็กๆ ใช่ค่ะ จะเจริญเติบโตไปเป็นแม่ไก่ หลังจากนั้นแม่ไก่ก็จะเจริญเติบโตสืบพันธุ์นะคะ แล้วก็ มีไข่ออกมาวนเวียนเป็นวัฏจักรอย่างนี้เรื่อยๆนั่นเอง ใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆทราบไหมว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะที่ออกลูกเป็นตัวบ้าง เอ๊ะ เมื่อกี้เด็กๆดูไปแล้วว่าไก่ออกลูกเป็นไข่ใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะมารู้จักกันว่ามีสัตว์ชนิดใดบ้างที่ออกลูกเป็นตัว เด็กๆพร้อมจะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะว่าแม่ครูเอาสัตว์ชนิดใดบ้าง มาให้เด็กๆได้ดูกันวันนี้นะคะ ภาพที่หนึ่งคืออะไรคะ ใช่แล้ว ภาพที่หนึ่งคือแมวนั่นเอง ตามด้วยช้าง และก็ตามด้วยอะไรคะ โลมา เด็กๆต้องเรียกว่าโลมานะคะ ซึ่งสัตว์เหล่านี้จะออกลูกเป็นตัวนั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะอยู่บนบกหรือในน้ำ สัตว์บางชนิดก็มีการออกลูกเป็นตัวนะคะ เด็กๆลองไปหาคำตอบหรือสืบค้นข้อมูลดูซิว่า นอกจากสัตว์ที่แม่ครูยกตัวอย่างมาแล้ว ยังมีสัตว์ชนิดใดบ้างที่ออกลูกเป็นตัว อย่าลืมนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูซิว่าสัตว์ที่แม่ครูจะนำมาให้เด็กๆดูวันนี้ที่ออกลูกเป็นไข่ มีอะไรบ้าง มาดูสัตว์ชนิดที่หนึ่งคือ เต่านั่นเองใช่ไหมคะ ตามด้วย นกค่ะ นกทุกชนิดเลย วันนี้นกที่แม่ครูยกตัวอย่างให้เด็กดูคือ นกอะไรเอ่ย เด็กๆทราบไหมคะ อันนี้คือนกขุนทอง ดังนั้นเด็กๆเรียนไปวันนี้อย่าท่องเหมือนนกแก้วนกขุนทองนะคะ แต่เราต้องเรียนด้วยความเข้าใจนะคะ ต่อไปตัวที่แม่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูอีกหนึ่งตัวคือ จระเข้ใช่ไหมคะ ซึ่งสัตว์เหล่านี้ที่แม่ครูยกตัวอย่างมาเป็นเพียงตัวอย่างสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่เท่านั้นนะคะ ช่วงนี้ชี้แนะนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการที่สัตว์แต่ละชนิดนั้นมีการออกลูกเป็นตัว บางชนิดออกลูกเป็นไข่ใช่ไหมคะ แต่เด็กๆเคยสงสัยไหมว่าสัตว์เหล่านี้เอ๊ะมีการเจริญเติบโตอย่างไรบ้าง ในขณะที่มีการเจริญเติบโตนั้น เขามีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างไร ดังนั้นเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ เรามาดูสัตว์ในกลุ่มแรก สัตว์ที่มีการเปลี่ยนรูปร่าง ขณะที่มีการเจริญเติบโต จะเป็นสัตว์อะไรบ้าง เด็กๆลองดูภาพตัวอย่างที่คุณครูให้มาวันนี้ก่อนนะคะ สัตว์ชนิดแรกคืออะไรคะเด็กๆ ตอบคุณครูได้แน่นอน ก็คือผีเสื้อนั่นเอง ตัวที่สองก็คือเจ้ากบ และชนิดที่สามก็คือยุงนั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะมาเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ทั้งสามชนิดนี้ ในขณะที่มีการเจริญเติบโตจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างไรบ้าง ค่ะ วันนี้เด็กๆพร้อมที่จะดูตัวอย่างที่แม่ครูนำมาให้เด็กได้ดูแล้วนะคะ มาดูวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดแรกก็คือผีเสื้อใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูซิว่าผีเสื้อนั้นมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างไรบ้าง ในขณะที่มีการเจริญเติบโต เริ่มจากแม่ผีเสื้อออกไข่ใช่ไหมคะ ไข่เจริญเติบโตไปเป็น ตัวหนอนใช่ไหมคะ ตัวหนอนเจริญเติบโต เปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเป็นดักแด้ ดักแด้เจริญเติบโตและเปลี่ยนรูปร่างมาเป็น ผีเสื้อตัวเต็มวัยนั่นเอง เห็นไหมคะ ต่อไปเด็กๆไปดูภาพต่อไปค่ะ เอ๊ะ น่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดที่แม่ครูเตรียมมา เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์ชนิดนี้คือยุงนั่นเอง ซึ่งเด็กๆต้องทำไมคะ ระวัง เพราะยุงเป็นสัตว์ที่เมื่อกัดเด็กๆแล้วจะก่อให้เกิดโรคไข้เลือดออกนั่นเอง เด็กๆควรระวังนะคะ แต่เราต้องมาเรียนรู้วัฏจักรชีวิตของเจ้ายุงกันดีกว่า เริ่มเช่นเดิมเหมือนกับแม่ยุงออกไข่ หลังจากนั้นไข่เจริญเติบโตไปเป็น ลูกน้ำ ลูกน้ำเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเป็นตัวโม่ง ตัวโม่งเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงรูปร่างมาเป็นตัวเต็มวัย ซึ่งยุงตัวเต็มวัยเมื่อมีการสืบพันธุ์ก็จะมีการวางไข่วนเวียนเป็นวัฏจักรอย่างนี้เรื่อยๆ เด็กๆสังเกตไหมว่าวัฏจักรชีวิตของยุงและผีเสื้อจะมีลักษณะคล้ายๆกัน ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปในขณะที่มีการเจริญเติบโตใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูสัตว์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะที่มีการเจริญเติบโต เด็กๆคิดว่าน่าจะมีสัตว์ชนิดใดบ้างคะ เด็กๆพร้อมจะเรียนรู้หรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ มาดูค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย ใช่ แม่ไก่แน่นอนค่ะ ต่อไป เจ้าวัวร้องมอมอ ต่อไป เจ้าตั๊กแตน และตัวสุดท้ายคืออะไรคะ พี่หมูนั่นเอง ซึ่งสัตว์เหล่านี้เป็นตัวอย่างสัตว์ที่แม่ครูยกตัวอย่างมาเท่านั้นนะคะ มาดูซิว่าสัตว์เหล่านี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ขณะมีการเจริญเติบโต เป็นอย่างไรกัน ชีวิตของแมลงสาบ เด็กๆหลายคนเห็นอาจจะร้องว่า อีน่ากลัว แต่เด็กๆก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรของเขาใช่ไหมคะ เริ่มจากแมลงสาบ ออกลูกออกลูกเป็นไข่ใช่ไหมคะ ไข่เจริญเติบโตไปเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนเจริญเติบโตเปลี่ยนรูปร่างไปเป็นตัวเต็มวัย เด็กๆสังเกตไหมคะ ตัวอ่อนของแมลงสาบกับตัวเต็มวัยของแมลงสาบจะมีลักษณะทำไมคะ คล้ายกัน แต่จะมีความแตกต่างกันตรงที่ขนาดเท่านั้นนะคะ ดังนั้นแมลงสาบจึงเป็นสัตว์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะ เจริญเติบโตใช่ไหมคะ ต่อไปไปดูอีกสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มีครูเตรียมมาคืออะไรเอ่ย แน่นอนค่ะ สัตว์ชนิดนี้คือเจ้าตั๊กแตนนั่นเอง นะคะ เริ่มจากแม่ตั๊กแตนออก ไข่ ไข่เจริญเติบโตเปลี่ยนรูปร่างไปเป็นตั๊กแตนตัวอ่อน หลังจากนั้นตั๊กแตนตัวอ่อนก็เจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัย เห็นไหมคะว่าสัตว์เหล่านี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างขณะการเจริญเติบโต สังเกตได้จากว่าตัวอ่อนจะมีลักษณะคล้ายกับตัวเต็มวัยนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์แล้ว เด็กๆพอที่จะสรุปกันได้ไหมคะว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์คืออะไร ดังนั้นเด็กๆน่าจะสรุปได้เหมือนกับคุณครูนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์หมายถึงขั้นตอนการเจริญเติบโตของสัตว์ ตั้งแต่ตัวอ่อนไปเป็นตัวเต็มวัย ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับพ่อแม่ และสามารถสืบพันธุ์จนออกลูกออกหลาน เพื่อดำรงพันธุ์และวนเวียนอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ดังนั้นในขณะที่สัตว์มีการเจริญเติบโต ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ดังนี้ เรามาสรุปร่วมกันเลยนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ค่ะ สัตว์แต่ละชนิดจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างที่แตกต่างกัน โดยสัตว์บางชนิดเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะขณะเจริญเติบโต เช่น ผีเสื้อ ยุง กบ แต่สัตว์บางชนิดไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะขณะเจริญเติบโต เช่น แมลงสาบ ไก่ เป็ด ตั๊กแตน เป็นต้น ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดกับคุณครูแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนว่าเด็กๆเรียนรู้แล้ว เด็กๆเข้าใจจริงหรือเปล่า พร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลย ค่ะ วันนี้ให้นักเรียนนะคะช่วยกันสังเกตภาพแล้วทำเครื่องหมาย โดยใช้หมายเลขหนึ่ง สอง สาม และสี่ ลงในวงกลมตามลำดับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกันแล้วยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ ไปดูภาพที่หนึ่งค่ะ วัฏจักรผีเสื้อ เด็กๆคิดว่าภาพไหนจะเป็นหมายเลขหนึ่งกันคะ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ยสังเกตดูแล้วจะตรงตามที่แม่ครูเฉลยหรือไม่ งั้นไปเฉลยกันเลย ภาพที่หนึ่ง ได้แก่ ใช่ค่ะ ภาพไข่ผีเสื้อ หลังจากนั้นภาพไหนจะเป็นภาพที่สองคะ แน่นอนค่ะ ภาพที่สองคือภาพหนอนนั่นเอง และภาพที่สามคือภาพอะไรคะเด็กๆ ค่ะ ภาพที่สามคือ ดักแด้ และดักแด้จะเจริญเติบโตไปเป็น ผีเสื้อค่ะ ตามไปโจทย์ในข้อที่สองเลยนะคะเด็กๆ ไปดูวัฏจักรชีวิตของเจ้าตั๊กแตนค่ะ ไปดูซิว่าจะเริ่มต้นหมายเลขหนึ่งที่ภาพใดกัน เด็กๆตอบได้เหมือนกับคุณครูหรือเปล่า ค่ะ ไปดูภาพที่หนึ่งได้แก่ ค่ะ ภาพไข่ตั๊กแตน หลังจากที่ภาพที่สองจะเป็นภาพไหนกันเอ่ย แน่นอนค่ะ ภาพที่สองคือตั๊กแตนตัวอ่อน และภาพที่สามคือตั๊กแตนตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของกบนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูเรียงลำดับวัฏจักรชีวิตของกบเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าจะเริ่มต้นหมายเลขหนึ่งที่ภาพไหนกันเอ่ย เด็กๆเฉลยพร้อมกับคุณครูไปเลยนะคะ ภาพที่หนึ่งได้แก่ใช่ค่ะ ภาพไข่กบนั่นเอง ตามด้วยหมายเลขสองคือภาพ ไหนดีเอ่ยใช่ค่ะ หมายเลขสองได้แก่ ภาพที่เป็นลูกอ๊อดนะคะ หลังจากที่ลูกอ๊อดเจริญเติบโตไปเป็นกบตัวอ่อนตรงกับหมายเลขสามค่ะ และภาพสุดท้ายแน่นอน ก็คือกบตัวเต็มวัยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กิจกรรมนี้คงจะช่วยทบทวนความรู้ให้กับเด็กๆได้ หวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวัฏจักรชีวิตกันไปแล้ว หวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจ และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมทบทวน ความรู้ที่นักเรียนได้รับในวันนี้ โดยให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดที่แม่ครูส่งไปให้ แล้วส่งกลับมาที่แม่ครูนะคะ แล้วพบกันในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ